แล้วก็กะสิแหนบักอัน ตุ๊กแกมันเด้แหละ <laughs> น่าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สิเดินทางเมื่อบ้านต่อก่อนค่ะพุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาบักท่านก่อนสิเศร้าแหบๆแล้วพี่น้องนะโอ้ย พ่อใหญ่ข่อยพุ่นไปต่อยอยู่พุ่นพุ่น จักไปแต่ใดบ่พุ่นฮอดบ่บ่เนี่ยสิเอาน้ำเย็นมาให้เอาสิเอาบักพร้าวอ่อนมาให้กินสงสัยสิกินบ่ได้ดอกจ้าพ่อโอ้ย จะได้มาคือฮ้อนแต่นอเทวดาเอ้ยอ้อยข่อยหมดแล้วพี่น้องเหี่ยวเฉาหมดแล้วพี่น้องโอ้ยยาวเหี่ยวเลย เฮ็ดแต่ใดบัดนี้สิเอาไปแซ่ พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกน้ำบักพร้าวมื้อนี้มันฮ้อนคักโพดเนาะนี่เว้าแล้วก็กะสิแหนบักอัน ตุ๊กแกมันเด้แหละ <laughs> นะจับตะลูกก็ฮ้อนว่าซั่นบ่ต้องพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็นแต่มันกินบ่ได้ดอกไปเมื่อเฮาเมื่อบ้านเถอะไปหากินน้ำอยู่เฮือนพุ่น เย็นบ่บัดนี้เจ้าลองกินเบิ่งมันเย็นบ่ตายตายอย่าไปกิน
เย็นแล้วมัน4 โมงแล้ว4 โมงเย็น แต่น้ำบักพร้าวน่ะฮ้อน
<laughs> มันหวานอยู่มันเป็นน้ำบักพร้าวกะทิพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากะทิกับบ่กะทิอีหลีดอก <laughs> เย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อใหญ่แต่ว่าจะเสียแต่ใดมันอ่อนมันจะว่ามันฮ้อนบ่นี่ป้ามันหวานอยู่มันเป็นน้ำบักพร้าวกะทิพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากะทิกับบ่กะทิอีหลีดอก <laughs> กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงจักสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป้าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น สงสัย เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมฮ้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าขอโทษขออภัยที่เว้าบ่สุภาพแน่เด้อสงสัย เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมฮ้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าขอโทษขออภัยที่เว้าบ่สุภาพแน่เด้อพี่น้องเอ้ยป๊าดฮ้อนอีหลีฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยเสียคอยว่าสงสัย เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมฮ้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าขอโทษขออภัยที่เว้าบ่สุภาพแน่เด้อค่ะจับตะลูกก็ฮ้อนว่าซั่นบ่ต้องพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็นแต่มันกินบ่ได้ดอกไปเมื่อเฮาเมื่อบ้านเถอะไปหากินน้ำอยู่เฮือนพุ่น เย็นบ่บัดนี้เจ้าลองกินเบิ่งมันเย็นบ่ บ่เย็นได้จะลองกินเบิ่งฮ้อนวาบเลยเด้ ฮ้อนบ่ถ้าเบิ่งเด้อเราจะสิเราสิลองกินเบิ่งฮ้อนบ่พ่อใหญ่ว้ายฮ้อนคัก
อ่า
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อใหญ่แต่ว่าจะเสียแต่ใดมันอ่อนมันจะว่ามันฮ้อนบ่นี่ป้าจังใดนี่คอยนั่งอยู่ใต้ไม้นี่เห็นบ่นี่มาตัดไม้เห็นบ่ตัดไม้ใส่รถแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนี่ฮ้อนก็ฮ้อน <laughs> มาต่อยน้ำบักพร้าวกินก็หายน้ำแห้งพอมาต่อยเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สิเดินทางเมื่อบ้านต่อก่อนค่ะพุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาบักท่านก่อนสิเศร้าแหบๆแล้วพี่น้องกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงจักสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงจักสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกน้ำบักพร้าวมื้อนี้มันฮ้อนคักโพดเนาะนี่เว้าแล้วก็กะสิแหนบักอัน ตัวแก่มันเด้แหละ นั่งใดนี่ข่อยนั่งอยู่ใต้ไม้นี่เห็นบ่นี่มาตัดไม้เห็นบ่ตัดไม้ใส่รถแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนี่ฮ้อนก็ฮ้อน <laughs> มาต่อยน้ำบักพร้าวกินก็หายน้ำแห้งพอมาต่อยต้องใส่อัน เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมฮ้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าขอโทษขออภัยที่เว้าบ่สุภาพแน่เด้อ ผ่าบักพร้าวแล้วค่ะ ต่อยลงมาใหม่ๆสิลองกินเบิ่งว่ามันสิเย็นบ่ <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะลองก่อน ต้องใส่อัน เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมฮ้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าขอโทษขออภัยที่เว้าบ่สุภาพแน่เด้อไม้ไผ่นี่ ตัดไม้ไผ่สิเอาไปเฮ็ดข้างบักท่าน พี่น้องมากินผู้อันน้ำบักพร้าวฮ้อนคักฮ้อนแน่โอ้ย ลิ้นก็ออกหมดแล้วจากปาก ว้ายน้ำบักพร้าวยังฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่โว้ยคนละอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย มาให้มาหน้านี่มาตัดอันเพื่ออันได้บ่น้อได้มาน่ะมันสิเย็นบ่ล่ะพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อใหญ่ นั่น จับตะลูกก็ฮ้อนว่าสั่นบ่ต้องพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็นแต่มันกินบ่ได้ดอกไปเมื่อเฮาเมื่อบ้านเถอะไปหากินน้ำอยู่เฮือนพุ่น เย็นบ่บัดนี้เจ้าลองกินเบิ่งมันเย็นบ่โอ้ย จะได้มาคือฮ้อนแต่นอเทวดาเอ้ยอ้อยข่อยหมดแล้วพี่น้องเหี่ยวเฉาหมดแล้วพี่น้องโอ้ยยาวเหี่ยวเลย เฮ็ดแต่ใดบัดนี้จะไปแช่กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงจักสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นปาดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น เย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อใหญ่แต่ว่าจะเสียแต่ใดมันอ่อนมันจะว่ามันฮ้อนบ่นี่ป้า พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกน้ำบักพร้าวมื้อนี้มันฮ้อนคักโพดเนาะนี่เว้าแล้วก็กะสิแหนบักอัน ตัวแก่มันเด้แหละ น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ มันหวานอยู่มันเป็นน้ำบักพร้าวกะทิพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากะทิกับบ่กะทิอีหลีดอก <laughs> นะโอ้ย พ่อใหญ่ข่อยพุ่นไปต่อยอยู่พูนพุ่น จักไปแต่ใดบ่พุ่นฮอดบ่บ่เนี่ยสิเอาน้ำเย็นมาให้เอาสิเอาบักพร้าวอ่อนมาให้กินสงสัยสิกินบ่ได้ดอกจ้าพ่อแม่เย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อใหญ่แต่ว่าจะเสียแต่ใดมันอ่อนมันจะว่ามันฮ้อนบ่นี่ป้ากินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงจักสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป้าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น แม่พี่น้องเอ้ยป้าดฮ้อนอีหลีฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยเสียคอยว่าเพิ่นอันได้บ่น้อได้มาน่ะมันสิเย็นบ่ล่ะพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อใหญ่ นั่น เพิ่นอันได้บ่น้อได้มาน่ะมันสิเย็นบ่ล่ะพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อใหญ่ นั่น จังใดนี่ค่อยนั่งอยู่ใต้ไม้นี่เห็นบ่นี่มาตัดไม้เห็นบ่ตัดไม้ใส่รถแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนี่ฮ้อนก็ฮ้อน มาต่อยน้ำบักพร้าวกินกระหายน้ำแห้งพอมาต่อยกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแกสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแกสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแกสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น ค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สิเดินทางเมื่อบ้านต่อก่อนค่ะพุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบ่อนข้าวบักท่านก่อนสิเศร้าแหบๆแล้วพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สิเดินทางเมื่อบ้านต่อก่อนค่ะพุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบ่อนข้าวบักท่านก่อนสิเศร้าแหบๆแล้วพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สิเดินทางเมื่อบ้านต่อก่อนค่ะพุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบ่อนข้าวบักท่านก่อนสิเศร้าแหบๆแล้วพี่น้องเย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อใหญ่จะว่าจะเสียจะได้มันอ่อนมันจะว่ามันฮ้อนบ่นี่ป้าเพื่อนได้บ่น้อได้มาน่ะมันสิเย็นบ่ล่ะพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อใหญ่ นั่น กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแกสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เพิ่นอันได้บ่น้อได้มาน่ะมันสิเย็นบ่ล่ะพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อใหญ่ นั่น สงสัย เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมฮ้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าขอโทษขออภัยที่เว้าบ่สุภาพแน่เด้อกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแกสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแกสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่น ว้ายน้ำบักพร้าวยังฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่โว้ยคนละอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย มาให้มาหน้านี่มาตัดอันน้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ โอ้ย จะได้มาคือฮ้อนแต่นอเทวดาเอ้ยอ้อยค่อยหมดแล้วพี่น้องเหี่ยวเฉาหมดแล้วพี่น้องโอ้ยยาวเหี่ยวเลย เฮ็ดแต่ได้บัดนี้เสียไปแซ่ไม้ไผ่นี่ ตันไม้ไผ่เสียไปเฮ็ดข้างบักท่าน พี่น้องมากินผู้อันน้ำบักพร้าวฮ้อนคักฮ้อนแน่โอ้ย รีดก็ออกหมดแล้วจากปากตายตายจะไปกิน
เย็นแล้วมัน4 โมงแล้ว4 โมงเย็น แต่น้ำบักพร้าวน่ะฮ้อน
บ่เย็นได้จะลองกินเบิ่งฮ้อนวาบเลยเด้ ฮ้อนบ่ถ้าเบิ่งเด้อเราสิลองกินเบิ่งฮ้อนบ่พ่อใหญ่ว้ายฮ้อนคักโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนตายตายอย่าไปกิน
เย็นแล้วมัน4 โมงแล้ว4 โมงเย็น แต่น้ำบักพร้าวน่ะฮ้อน
แม่พี่น้องเอ้ยป๊าดฮ้อนอีหลีฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยเสียก้อยว่าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สิเดินทางเมื่อบ้านต่อก่อนค่ะพุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาบักท่านก่อนสิเศร้าแหบๆแล้วพี่น้องตายตายอย่าไปกิน
เย็นแล้วมัน4 โมงแล้ว4 โมงเย็น แต่น้ำบักพร้าวน่ะฮ้อน
กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนคักพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นหนึงจักสิกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะย่างดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นป๊าดเพิ่นก็ย่างมาเนาะพุ่นพุ่นพุ่น